ผู้ปล่อยมั่งกองกันต้องยืนเปิดได้เฉยนะ
เป็นหยังว่ามันสิได้ไปน้ำมัน
อันนี้เป็นสัง เอาบัดนี้น้องพี่น้องน้อ
ว่านับตัวเจ้า
สังขารปรุงแต่ง เจ้าเลี้ยงสังขารก่อนพี่น้อง สังขารของเฮาวัดตะมนโยกง่ายหมายปิ่นดอกเปลี่ยนปวน ควรจะพวกพี่น้องควรนำละเมื่อคิด เพื่อว่าโลจีกำบ่เที่ยงตรงคงมันวันคืนละมุงมือนาทีอันลำลวง อายุเฮานับมือกันคันวันไกลนับมือตายผู้ฟังเอ้ยน้อง เอายาวบัดพี่น้องเอ้ยบาดนะ เอาหานี่กันฟังเด้อเจ้าเด้อเจ้าคนเฮาจิตอ่านเว้าเด้อแม่เว้าผลเลี้ยงสังขารสังขารน้ำมือแก่มือเท่า มือเท่าสุดท้ายแม่นตายคือกันกับหมากไม้แลกเกิดตกใจสั้นนั้นไปกะเลยขู่ลนขู่เทิงควรสำล้วนเอาวันนี้อย่างนี้ไปโลกไม่ลุงเอ๋ยนั่นน่าสิดีอยู่จังไหนจังสีตายนอละแม่นสิมุมความเท่าแก่ตายสงสารไหลทุกสิ้นบอกว่าแต่ตัวต้นที่เป็นคนเลยตากระเทียมจมไปเลยโอ้เนี่ยกะยังมีวันปี วันปีละเกนะวันละแตกโลนที่ภาษายังคนยังงูเจ็บงูใครที่ต้นใดจังใดฉันบอกไปว่าบ่เตียงจักต้นคือคำสอนธรรมาบอกมาจำไว้บ่อยากเจ็บตะนอบ่อยากไป อยากให้มันนะเป็นวัดไอ้ขี้พญาต่างๆต่างๆเกิดมาแล้วเฮาต้องงูทุกอย่างสารพันล่างเนี่ยคือแจวตอนคำฟังเนื้อแม่ต้องพระบาทอาบน้ำขนุนหลักตาจิตมีบนเทียนมัวหมองฟองตะวันล่อเจ้าให้ท่านกลับว่านอแม่นท่านเขา ท่านเขาพากันฟังสมเบาจังที่มุมคือว่า นี่ละสังกาลามันบ่เที่ยงบ่มันบ่มันก็โตแต่แม่นตาย ท่านทั้งหลายจงจดจำพากันทำแต่ความดีเราเกิดเป็นคนทั้งทีอย่าได้มีความกังวลแต่ต้นเริ่มชีวิตจงคิดอยู่รู้เลี้ยงสาเติบใหญ่มีวิชาจะได้หาเลี้ยงชีพตนจะมีหรือจะจนก็ไม่พ้นอยู่ของพรนั่นแหละมันแน่นอนคือคำสอนพุทธองค์ท่านบอกแก่สาวกได้หยิบยกเทศนาธรรมจักรู้ที่มาท่านบอกว่าตายทุกคน หนีไม่พ้นละธรรมาสังขารสั่งหรือแม่หรือแม่หรือแม่บนสินเจียนท่านวรมันที่พระมุมตั้งแต่พระโคดมเป็นยังตัดเอาไว้ไม่จากลูกเมียไปบ่ได้ได้เอา ได้เอาคนเกิดมาละกันบ่พอข้าวาดว่าแจว่าเท่า ว่าเท่าสุดแท้แม่นตายคือ เทว่าเท่าว่าต่อกะรวมแล้วอีหลีเชื่อว่าทูดเด้อละแม่นบงสี บงสีละบอกปองทั้งไปเห็นตัววันเฮาพิจารณาคิดละวันแน่นอนจริงแท้หาทางแก้ละคือใจเป็นใหญ่หาทางแก้ละคือใจเป็นใหญ่พากะลาทิ้งไว้ลงไว้ปล่อยวางคือขออ้างนับว่าบ่มีผิดนี่บ่ผิดจากคนละเมื่อถึงเขาแล้วคิดเบิ่งแก้วเบิ่งแก้วละเคยยังก็ยังร้อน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 มันเคยแน่นกะจังคอนจังคอนแล้วก็คู่หล่นติ่มหล่นที่จะเปลี่ยนหน้าในเด้ข้างกะเมนากะเงาหลังกดเหลียวดูตินดูมือกระดูกหลังทั้งยนนี่ละนอสังการคุ้นใส่ตาละมือสั่นข้างหูละมือหนวกผมเนื้อเมียก็ปันดอกไฟข้างบำมือเลี่ยมเลียวเมืองจำปันเห็ดเปียกไฟหยบกากระลุกเป็นขนบอเจไหลความงามบอคือยังน้อยใส่ใส่ใส่ละแหวนพ่อยดกตีใส่ใส่ใส่ละแหวนพ่อยดกตีพากันใส่ให้ปีโค้งกระดูกกันที่ปัญญามใหญ่ยังไกหยับเข้าใกล้เข้าใกล้กันแหลนเตือนตกใจนี่เราไว้สังกันนับเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเศร้านับเมื่อเท่าอายุของคนเฮากันเรือน้อยก็เขาเสียอะไรเด้บ่อยากแก้คันมาบ่อยากเท่า อยากเท่าเอาไปกับบ่ฟัง สังขารนั่นเป็นของเคลื่อนย้ายสังขารนั่นเป็นของเคลื่อนย้ายเกิดแล้วต้องไปไม่ตอดคาบมันงู ตอดคาบเหมือนดังคาบงูมันยังรู้ตายเป็นเหมือนกันอย่าไปคิดอย่างอื่นเพราะวันเดือนคืนละเขากำหนดมา